สวัสดีครับท่านที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้พามาชม ชมพู่ ชมพู่ อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดานะครับที่ท่าน คุ้นเคยนะครับ ก็ถามว่าคุ้นเคยแล้วเอ๊ะทำไมต้องมาพามาดูด้วย วันนี้ นะครับก็จะพามาดูชมพู่สายพันธุ์ที่เชื่อว่า หลายท่านไม่เคยเห็นนะครับสายพันธุ์นี้เป็นชมพู่สายพันธุ์ธรรมดาครับ นะครับ วันนี้จะพาไปดูความแตกต่างนะครับในใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ชมพู่สายพันธุ์ธรรมดาที่อยู่บ้านเราเนี่ยแหละครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับเพราะว่า ต้นเขาแก่ต้นละ สุกแล้ว เดี๋ยวจะเด็ดไป ผ่าให้ดูความแตกต่างของพันธุ์ธรรมดาอันนี้พันธุ์ธรรมดาแล้วก็อีกหนึ่งพันธุ์เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชมพู่สายพันธุ์นี้ต้นเขาจะใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ ต้นใหญ่ ชื่อเขาคือชมพู่น้ำดอกไม้ชมพู่น้ำดอกไม้ หลายท่านเชื่อว่าคงจะเอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆ ชื่อเหมือนชื่อมะม่วง น้ำดอกไม้เลยแต่ไม่ใช่มะม่วงนะครับนี่เป็นชมพู่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ความแตกต่างนะครับของน้ำดอกไม้กับชมพู่พันธุ์ธรรมดา นี่ครับลูกเล็กเขา นี่นะ นี่ครับลูกเล็กๆเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ลูกเล็กเขา ก็สามารถเซิร์ชดูได้นะครับ ชมพู่น้ำดอกไม้ นะว่าจะเหมือนที่ผมนำเสนอนี่อยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ ลูกเขา ลูกที่เขาโตแล้วทานได้แล้วครับเดี๋ยวจะเด็ดไป เดี๋ยวจะเด็ดไปดูเปรียบเทียบกันกับชมพู่ สายพันธุ์ธรรมดา นี่ครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูด้านในด้วยนะว่าเขาเป็นยังไง ชมพู่น้ำดอกไม้ครับ น้ำดอกไม้เฉยๆนะไม่ใช่น้ำดอกไม้สีทอง <laughs> อันนั้นมันเป็น เป็นมะม่วง จะเด็ดนะจะเด็ดไปปาดให้ดูแล้วก็ไปชิม ดูนะ มาดูรอบๆต้น อันนี้เป็นต้นเล็กที่ผมชำไว้นะครับ ผมชำไว้ ของปีนี้ครับ ของปีนี้ ผมเอามาลงไว้ ของปีนี้แหละ เอามาลงไว้ เม็ดเขาเยอะ เห็นไหมครับ ลูกเขาร่วง เม็ด ต้นหนึ่งมีสี่เม็ดอ่า ลูกหนึ่งเขามีสี่เม็ด ลูกเขาร่วงลงมา พามาดู ต้นเล็กๆนี่ยังไม่ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ น้ำดอกไม้ครับ ชมพู่พันธุ์หายาก เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ขอพาชมพาดูก่อน ต้นเขาไม่สูงนะ ต้นโตแล้วก็ไม่สูงนะ นี่ครับลำต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ ลูกสวยๆเลย นี่คือชมพู่น้ำดอกไม้ครับ เหมือนคล้ายๆฝรั่งเนาะ น้องอ้อบอกอยากชิม น้องอ้ออยากชิม อืม ปิดเทอมทำไง น้ำดอกไม้ ชมพู่น้ำดอกไม้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น มีหลายชื่อนะครับ บางชื่อเขาก็เรียกชมพู่รสแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมาลายู รับมาลายู จามบู ชามพักกา และโพมาโรสา เป็นต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่ง นะครับ มีต้นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ แต่ก็พัฒนาสายพันธุ์นะครับ มาจากอินเดียนะครับ ต้นนี้นะครับ พัฒนาสายพันธุ์มาจากอินเดีย ผลก็จะมีรสหวานหอมนะครับนะครับ ผลเขาจะมีรสหวานหอม ผลจะมีรสหวานหอม น้ำเยอะลักษณะคล้ายลูกแพรนะครับ มีสายพันธุ์หลักๆ ก็คือสายพันธุ์ที่มาจากประเทศไทย ผลจะมีสีเขียวอ่อนเนี่ยนะครับ สายพันธุ์นี้ที่ผมเอามาปลูกคือ สายพันธุ์จากประเทศไทยนะครับเนี่ยผลเขาจะมีสีเขียวอ่อน นี่ครับ นี่นะ ผลสีเขียวอ่อนนี่ครับ ส่วนสายพันธุ์ที่มาจากมาเลเซียก็จะมีสีแดงนะครับ อันนี้ก็กินได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปปอกให้ดู ชมพู่น้ำดอกไม้นะครับ ก็มีชื่อพื้นเมืองนะครับ อื่นๆอีกนะครับ ก็อย่างเช่น ฝรั่งน้ำทางใต้นะครับ มะชามุดที่จังหวัดน่าน มะน้ำหอม ทางเหนือ มะห้าดอกลอกแม่ฮ่องสอน แล้วก็ ยามูปนาวามลายู ยะลานะครับเนี่ย ชมพู่น้ำดอกไม้ครับ ลักษณะของเขาก็คือ เป็นไม้ยืนต้น ต้นสูงถึงสิบเมตรเห็นไหมครับต้นสูงมากเลยที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ต้นสูงถึงสิบเมตรเลยนะครับใบเดี่ยวนะครับใบเดี่ยวนะครับ ใบเขาจะเป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้ามขอบขนาน แกมใบหอกกว้าง สามถึงสี่ เซนติเมตร ถึง สิบสองถึงสิบเจ็ด เซนติเมตรช่อดอกเป็นช่อกระจะนะครับช่อดอกเป็นช่อกระจะ เออ ช่อดอกมัน มีอยู่ไหมช่อกระจะนี่นี่ให้ดูไอ้ที่เขายังไม่ทิ้งช่อเขาเนี่ยนะครับช่อกระจะ ช่อกระจะนะเขาว่าช่อกระจะก็จะประมาณนี้นะครับ ช่อดอกเป็นช่อกระจะ หาไม่เจอ มันขึ้นมันติดลูกหมดแล้วไม่เป็นไร นะช่อกระจะออกที่ปลายกิ่ง ดอกย่อย สามถึงแปด ดอกกลีบดอกสีขาวหรือเหลืองอ่อนฐานรองดอกรูปกลวยเกสรตัวผู้จำนวนมาก ผลเป็นผลสดกินได้รูปเกือบกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าถึงหก เซนติเมตร ผลสดกินได้นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะไปผ่าให้ดูเนาะผ่าเปรียบเทียบกันระหว่างชมพู่ที่ผมเก็บเมื่อกี้ชมพู่ธรรมดากับชมพู่น้ำดอกไม้นี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับตามไปดูที่ บนบ้านเดี๋ยวผ่าให้ดูนะครับ พามาดูต้น เขาอีกรอบหนึ่ง ต้นสูงใหญ่ โอเคนะครับไปเดี๋ยวตามไปดูกัน อันนี้เป็นต้นที่ผมชำไว้นะครับ เพาะด้วยเมล็ดนะครับ เมล็ดเพาะไว้ อันนี้จำหน่ายอยู่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับ ชมพู่น้ำดอกไม้ นี่ครับผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เปรียบเทียบให้ดูชมพู่ธรรมดาที่เราคุ้นเคยก็คือ อันนี้ใช่ไหมครับนี่ ลูกเล็กแต่หวานหอมนะครับ อันนี้คือน้ำดอกไม้ เดี๋ยวมาเทียบกัน นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง ความแตกต่าง ของลูกของเขานะครับ อันนี้เป็นชมพู่น้ำดอกไม้อันนี้เป็นชมพู่สายพันธุ์ พื้นบ้านของเราที่เราทานกันอยู่นะครับอันนี้น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราล้างก่อน เดี๋ยวจะปาดให้ดูข้างในเนาะชมพู่ธรรมดาเรา อันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างนี้นะครับธรรมดาเรา หวานฉ่ำนะครับเนี่ย เด็ดใหม่ๆจากต้น อ่ะทีนี้เรามาดูน้ำดอกไม้ครับ ชมพู่ธรรมดาไม่มีเม็ดเลยนะ นี่ เรามาดูข้างในเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับชมพู่น้ำดอกไม้ นี่ครับ กลิ่นถืออย่างนี้กลิ่นหอมมากนะครับกลิ่นก็จะหอม หอมเหมือนน้ำหอมเลยครับ นี่ครับ นะแล้วก็เมล็ด ลูกหนึ่งเขามีตอนนี้มีสาม สามเมล็ดเนี่ยผมก็จะเอาไปเพาะได้นะ ท่านที่สนใจเมล็ดนะครับอยากได้เมล็ดไปก็ทักเข้ามานะครับ ขายเมล็ดละสิบบาท นี่ครับ เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้ให้ครับ เมล็ดเขาเยอะ นี่ครับส่วนที่เป็นต้นแล้วก็ต้นละหนึ่งร้อยบาท กลิ่นหอมครับ กลิ่นก็จะหอมมาก ถืออย่างเงี้ยได้กลิ่นครับกลิ่นหอมมากๆเลย เป็นชมพู่โบราณหายากครับที่บ้านมีนะครับ โอเค นี่ครับท่านผู้ชมครับความแตกต่างของ ชมพู่ น้ำดอกไม้นะครับกับชมพู่บ้านเราที่เราปลูกที่เราทานกันอยู่อันนี้ก็จะมีทั่วไป แต่น้ำดอกไม้นี่ก็เป็นชมพู่หายากพันธุ์นี้ ลูกสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น พันธุ์ของ ไทยเรานะครับส่วนถ้าเป็นของทางต่างประเทศนะมาลายูนะครับก็จะเป็น ออกสีแดงนะครับเหมือนที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อ สักครู่นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับช่อง YouTube อธิภัทร นนทภาครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ